เหรียญที่ระลึกครบรอบ แปดสิบสี่ ปี ของวัดโพธิ์ทองบางมด กรุงเทพมหานครนะคะ เหรียญนี้ค่อนข้างเก่าค่ะ จึงนำไปทำการเลี่ยมนะคะ หลังจากที่ได้รับเมตตาจารย์จากหลวงพ่อวรานะคะ ซึ่งท่าน เมตตาจารย์ลงบน เหรียญองค์นี้นะคะ ด้านหนึ่งเป็นองค์พญาครุฑนะคะ ข้างบนเขียนว่าที่ระลึกฉลองครบรอบ แปดสิบสี่ ปี วัดโพธิ์ทองบางมด กทมค่ะ ด้านข้างนะคะ ส่วนอีกด้านนะคะ เป็นพระบรมฉายาลักษณ์ รัชกาลที่ห้า หรือเสด็จพ่อรห้านะคะ หลวงพ่อวราท่านเมตตาเจิมแดงตรงนี้นะคะ ให้เรียบร้อยแล้ว และก็ด้านนี้ท่านก็ได้จาน เมตตาจานให้ด้วยค่ะ ส่วนขอบเหรียญนะคะ ได้เขียนจารึก ชื่อของเสด็จพ่อรัชกาลที่ห้าไว้นะคะ พระพักตร์ เบี่ยงไปทางด้านขวาค่ะ เนื่องจากเหรียญนี้ เก่าและมีอายุพอสมควร ก็เลยรักษาด้วยการนำเหรียญนี้ไปเลี่ยม ลักษณะจานของท่านนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เป็นแบบนี้นะคะ